โป้งใจฟูมู108นะครับ วันนี้พาทุกท่านมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดศาลาลอยนะครับ ก่อนอื่นก็แนะนำมากราบพระพุทธรูปในอุโบสถนะครับ แล้วก็หลวงพ่อคูณนะครับ และอธิธาตุของคุณแม่ย่าโมนะครับ คุณแม่บุญเหลือนะครับวีรสตรีที่กู้ชาติของ ชาวนครราชสีมานะครับผมแล้วก็มีพระราหูทรงครุฑครับผมมีของดำให้เราได้เช่าบูชา และมีพระตรีมูรติ และพระพิฆเนศอยู่ในศาลาเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีองค์พ่อท้าวเทพทันใจ พระแม่ธรณี และอุทยานปู่มุจลินหลวงพ่อโสธรนะครับ ซึ่งสร้างมาได้เหมือนที่วัดหลวงพ่อโสธรมากๆ มีปู่ชีวกนะครับ มีพระอรหันต์ทั้งพระสังฆจาย พระศรีวลีนะครับ และพระปางมารวิชัยและ ช่วงนี้เนี่ยผู้คนจะหลั่งไหลมาช่วงเย็นเพื่อมากราบขอพรพระท้าวเวสสุวรรณกันเยอะมากเลยนะครับ ยังไงก็ใครก็ตามที่เดินทางมานครราชสีมาก็อย่าลืมแวะเวียนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดศาลาลอยนะครับ แล้วขอพรใด ๆ ก็ตามที่หวังที่ปรารถนาก็จงสำเร็จสมหวังกันทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ